สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับช่องยุทธ JO ทู Official นะครับ มาดูเด็กๆฝึกตีขาว่ายน้ำท่าผีเสื้อนะครับ นี่ฟรีสไตล์ขยเยงขยเยงก่อน ขึ้นข้างบนก่อนเร็ว เข้าฟังก่อนลูกอ่ะเป่าลมขึ้นข้างบนนั่งยองๆก่อน ขึ้นข้างบนนั่งยองๆก่อน เป็นตรงไหน ขึ้นข้างบนก่อน นั่งยองๆนั่งยองๆยองยองยองกดปลายเท้าลงยกส้นเท้าขึ้น เออนั่นแหละ ทิ้งน้ำหนักที่ปลายเท้า อยู่นานๆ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 ทิ้งไปทิ้งน้ำหนักลงที่ปลายเท้าไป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 กระดึ๊บไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดกระดึ๊บไปเรื่อยๆเร็วๆหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเข่าชิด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 สะบัดข้อเท้าเร็วขึ้นสะบัดข้อเท้าเร็วขึ้นสะบัดข้อเท้าเร็วขึ้นกำลังกา
ค่ะ
กำลังกำลังฝึกกันลมหายใจได้
ค่ะแต่ว่าไอ้บ่หมดเบิดหัวเด้เพิ่น
แม่นเพิ่นเพิ่นยังพะวงว่าน้ำสิเข้าหูบ่
แม่น
เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงค่อยลงทีละหน่อยทีละหน่อยค่อยขยับถ้าถ้าลงทีเดียวปุ๊บเพิ่นจะบ่อยากมาเลยค่อยๆให้เพิ่นเฮ็ดเองขยับลงเดี๋ยวเพิ่นสิชินเพิ่นจะมีความรู้สึกว่าเพิ่นบ่ย้านบัดนี้สะบัดปลายเท้าเร็วๆสะบัดปลายเท้าเร็วๆเข่าชิดขาจะแตกขาจะแตกเข่าชิดอ่านั่นแหละมาไปเฮ้ย อ่า ดี อย่าอย่างอเข่าเยอะอย่างอเข่าเยอะ โยกเอวด้วยเอวช่วยเยอะๆ เอวช่วยเยอะๆเอวช่วยเยอะๆโยกเอวช่วยเยอะๆ อย่างอเข่าเยอะติอย่างอเข่าเยอะ สะบัดปลายเท้านี่สะบัดปลายเท้าลง ปึ้งปึ้งเนี่ยอย่าพับเข่าตีเยอะสะบัดปลายเท้าลงแค่นี้ มา สะบัดปลายเท้าลง เป็นไง ถึงไหมรอบนี้ ไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ